หัวหน้าเท้งเผยได้ตัวผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกแล้วลุยส่งแคนดิเดตชิงเก้าอี้รองประธานสภา หัวหน้าเท้งปลื้มยอดเงินบริจาคพรรคประชาชนทะลุ สิบหก ล้านเผยได้ตัวผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกแล้วลุยส่งแคนดิเดตชิงเก้าอี้รองประธานสภาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบ สิงหาคม หกสิบเจ็ด ที่สเตเดียมออนนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์กรณีที่ประชาชนร่วมบริจาคยอดทะลุ สิบหก ล้านบาทว่าต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่แสดงออกด้วยบรรยากาศอย่างอุ่นหนาฝาคั่งรวมถึงยอดบริจาคที่วันนี้ทะลุ สิบหก ล้านบาทแล้วและยอดสมาชิกจำนวน สองจุดแปด หมื่นคนก็ไปต่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าพรรคประชาชนเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆเรายังไปต่อเรื่อยๆหากสมาชิกพรรคสมัครครบ หนึ่งแสน คนเราก็ยังคงไม่ปิดการรับสมัครเพื่อขอยายฐานสมาชิกไปเรื่อยๆเป้าหมายสูงสุดของเราคือการสร้างแนวร่วมให้ได้มากที่สุดเป้าหมายการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือเราอยากสร้างรัฐบาลที่สร้างการเปลี่ยนแปลงส่วนจะมีการเดินสายเพื่อรับสมัครสมาชิกหรือไม่นั้นยืนยันว่ามีแน่นอนนายณัฐพงษ์กล่าวว่าอย่างไรก็ตามวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตนจะเดินทางไปจังหวัดราชบุรีเพื่อช่วยหาเสียงเลือกนายกอบจ.ราชบุรีรวมถึงพูดคุยกับทีมงานจังหวัดและสาขาพรรคในเรื่องที่เราได้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาชนไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาในเรื่องการออกระเบียบต่างๆเพื่อให้การทำงานเดินหน้าต่อไปอย่างไร้รอยต่อรวมทั้งจะมีการแต่งตั้งทีมงานพรรคประชาชนประจำจังหวัดเพื่อขับเคลื่อนงานอย่างไม่สะดุดส่วนการส่งคนลงเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกแทนนายปฏิพัฒน์สันติพาดาอดีตสสพิษณุโลกพรรคเป็นธรรมนั้นนายณัฐพงษ์กล่าวว่าเมื่อเช้ามีการประชุมคณะกรรมการสรรหาและได้ตัวผู้สมัครเรียบร้อยแล้วรอความชัดเจนแล้วจะประกาศอีกทียืนยันว่าเรามีความพร้อมในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ส่วนกรณีตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งพรรคจะมีการเสนอชื่อหรือไม่นายณัฐพงษ์กล่าวว่าต้องรอความชัดเจนจากที่ประชุมสสของพรรคเรื่องนี้มีการหารือกันอยู่และคาดว่าเราจะมีการส่งชื่อแคนดิเดตลงชิงเพื่อยืนยันว่ารองประธานสภาในฐานะที่เรามีสสในสภามาที่สุดก็ควรจะมีสิทธิ์ลงชิงตำแหน่งด้วยซึ่งจะเป็นการดีกับประชาชนที่จะได้รับฟังแคนดิเดตรองประธานสภาของแต่ละพรรคแสดงวิสัยทัศน์ส่วนเรื่องเก้าอี้ประธานกรรมาธิการต่างๆเรื่องนี้ต้องมีการหารือภายในวิปกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จำนวนสสของพรรคประชาชนลดลงและจะส่งอย่างไรต่อเก้าอี้ประธานกรรมาธิการบ้างนั้นส่วนตำแหน่งวิปฝ่ายค้านยังสามารถทำหน้าที่ได้ตามเดิมทั้งนี้ได้ปรึกษากับฝ่ายกฎหมายสภาแล้วว่าตำแหน่งดังกล่าวแต่งตั้งจากประธานสภาและยังทำงานได้เหมือนเดิม